แต่งหน้าแบบด่วน
คิดว่าสวยมากมั้ง
จะออกจากบ้าน
ตี 5แล้วนะคะ
มึงจะเขย่าเอาเหรอ
สูงภาคดีๆ
ถามจริงแต่งหน้าตี 5เพื่อ
แต่งหน้ามาส่งด่วนไง
เฮ้ย ตรงครีมแม่งมียันด้วยว่ะโบกเข้าไป eye cream ปลุกเสก
หิวข้าว
พร้อมไปออกเหล็กแล้วครับ โอ้โห
แต่งหน้าแบบโคตรลีลา
เอาอะไรโบกอะไรโบกอะไร
มีคนข้ามถนนหรือยังไง
เอาเต้นอีกเอา
ถึงว่าแต่งหน้าทีไรแม่งนานชิบหายข้างบ้านแม่งสร้างบ้านเสร็จไป 4-5 หลังแล้วมึงยังไม่เสร็จเลยฉาบเข้าไปนะกันแดดอะฉาบไปเห็นแล้วหงุดหงิด
คอนซีลเลอร์ทาใต้ตาก่อนเลย เรื่องที่โกหกซุงเรื่องล่าสุดคือเรื่องอะไร
เอ้ยนั่นมันในหนัง และในที่สุด cushion
กูจัดแล้วไงทำไมใครในบ้านเป็นดับเบิลเยอร์แล้วไงตีนั่นอยู่แหละตีแม่งทุกอย่าง เนี่ยแม่งฉาบเอาอย่างเงี้ยจะแต่ทำไมทีเดียววะสุดท้ายมันก็แตะรัวๆเห็นไหมแล้วไม่แตะรัวๆตั้งแต่ทีแรก
ถูกต้อง มึงผิวดีมาก จอกระตึงปะซุงตัดแบบครึ่งหน้านี้
ครึ่งซ้ายหรือครึ่งบนทำไมพูดมันละเอียดอะแล้วยังไงแล้วยังไงไม่พูดอะแถบแล้วไม่พูดอะจะปล่อยไงกี่โมง
ใครที่รอ Eye Palette งานตา Lovepotion มาแล้ว
ช่วงไหน
สีสวยมาก การขัดสีที่ทุกคนจะต้องได้ใช้
ใครถาม
มาอยู่ใน palette เดียวจะได้แบบพกง่ายๆอ่ะ
ตาก็มีอยู่สองข้างแต่งแม่งอยู่นั่นแหละเกือบชั่วโมงแล้วกับตาเนี่ยทศกัณฐ์มีสี่ตาแต่งหน้าเร็วกว่ามึงอีกดีนะมีแค่2 คิ้วถ้ามี4 คิ้วนั่งนุ่นใช้เวลา2 วัน
ถูกต้องเนี่ยคงนึกใจแบบหน้าเราแม่งสวยเหมือนกันนะเนี่ย
พากดีๆเอานั่นกูเองแล้วไม่เข้าใจทำไมตอนไปแก้จมูกไม่บอกหมอเลยจะเอาโด่งๆโด่งเนี่ยจะได้ไม่ต้องมานั่งไร้ดั้งมันเสียเวลาบัดฝุ่นปาดเข้าไปปาดเข้าไปแล้วมันก็เป็นฝุ่นเนี่ยเห็นไหมเครื่องกรองอากาศอ่ะรู้จักไหม ตัดลงหมดอ่ะเอาดิ
เกิดมาเพิ่งรู้มีเจลเซ็ตคิ้วด้วยเว้ยผมนึกว่ามีแค่เจลเซ็ตผมไปต่อ bro โอ้โหไปตาอีก
ไปบอกหมอเดี๋ยวนี้เอาโด่งๆประหยัดเวลารู้จักไหม
เอาหนีบตาอีก
มาสคาร่ามึงดีมาก
ดีเก็บใช้เองคนเดียวดิ
เนี่ยคือแบบมันไม่เป็นก้อนอะ
ไม่ได้อยากรู้
ปากกาเขียนขอบปาก
ใช้มันเป็นทุกอย่างแต่ไม่มีขายสักอย่างเลยเพื่ออะไรวะไฟเสน่ห์
แต่งหน้าตอนเช้าก็หิวนิดนึง
โอ้ยาดมเขียนเสร็จลบอีกทำไมไม่รู้จักวางแผนวะ คือถ้าฝุ่นมันเยอะก็ซื้อเครื่องอากาศนะแก้ปัญหาให้ถูกจุดหงุดหงิด
ลิปออยเบอร์ 2นะคะ
เบื่อ
ปากนุ่มชุ่มฉ่ำฉ่ำวาวสวยมากพี่โอซื้อให้นะคะจะเก็บไว้อย่างดี